เมื่อวานนี้น่าสนใจมากๆก็คือคุณศิริกัญญา
ค่ะ
ไปได้ข้อมูลมาจากไหนเนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตหมื่นบาท ท่านผู้ชม คุณศิริกัญญา จู่ๆก็ทวิตข้อความลักษณะบอกเหมือนได้ข้อมูลว่ารัฐบาล กำลังจะเล่นท่ายากสุดๆเลย กับการหาแหล่งเงินมาใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต โดยระบุ รัฐบาลทำดิจิทัลวอลเล็ต เบ่งงบหกแปด
ค่ะ
เบ่งงบหกแปดที่กำลังจัดทำกันอยู่ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะบอกให้ฟังออกงบกลางปีหกเจ็ด
ค่ะ
และ
ยืมเงินธกสค่ะ
ดันดิจิทัลวอลเล็ต คุณศิริกัญญาบอกว่าเบ่งงบหกแปด วันนี้ครม.ประกาศงบหกแปดใหม่ซึ่งจะขยายเพิ่ม ต้องเก็บภาษีเพิ่มและต้องกู้ชดเชยขาดดุลเพิ่มเป็นเกือบเก้าแสนล้าน เพื่อเอาเงินไปทำเงินดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาท
แต่ แต่นั่นก็ยังไม่พอกับวงเงินของโครงการ
เพราะฉะนั้นถ้ายากประการที่สอง
ออกงบกลางปีหกเจ็ดค่ะ ด้วยการขยายการกู้ชดเชยขาดดุลให้เต็มเพดาน เจ็ดจุดเก้า แสนล้าน
และ
เพื่อจะได้ทำให้ใช้เงินข้ามปีงบประมาณได้ก็ต้องเอาไปใส่ไว้ในกองทุนซึ่งน่าจะเป็นกองทุนประชารัฐหรือบัตรคนจน
แต่ก็ยังไม่พออีก
ก็เลยต้อง
ห้าแสนล้านเนี่ย
ทายากที่สามยืมเงินธกส.ตามมาตรายี่สิบแปดค่ะ
โดยจะบิดว่า
เงินส่วนนี้จะนำไปแจกเฉพาะเกษตรกร
บิดนี่ไม่ได้แปลว่าประมูลนะ บิดหมายถึง
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นน่ะ ก็ประมาณว่าธกส.มันต้องมีวัตถุประสงค์ของธนาคารสหกรณ์การเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช่ไหม ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมันต้องเอาเงินไปใช้กับเกษตรกร ก็จะคุณศิริกัญญาระบุว่า
บิดเงินส่วนนี้จะนำไปแจกเฉพาะเกษตรกร
ก็หมายความว่าดิจิทัลวอลเล็ตหมื่นบาทที่จะจ่ายให้เกษตรกรเนี่ยจะเอามาจากเงินยืมธกส.เหรอ
อ่า
แล้ว
น่าจะทำให้เงินกู้ตามมาตรา ยี่สิบแปด เนี่ยทะลุเพดานกรอบวินัยการคลังไปไกลค่ะ
และ
ต้องออกประกาศขยายเพดานเงินกู้ในเร็ววัน
และยังเสี่ยง
กับกฎหมายธกส.ที่ไม่ได้ระบุวัตถุประสงค์เอาไว้
คุณศิริกัญญาสรุปว่า กู้สามต่อ
กู้ เพื่อให้ได้ ห้าแสนล้านบาทแบบถูกกฎหมายแล้วก็ตั้งคำถามเนี่ยค่ะ
ตั้งขาดดุลกระฉูด
ภาระดอกเบี้ยบานรอบนี้ใช้ท่ายากพิสดารทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะสร้างความปั่นป่วนสับสนอลหม่านขนาดไหน
ฉีกทุกกฎ
แหกทุกกรอบวินัยการคลัง
เพียงเพื่อ
ให้ได้ทำดิจิตอลวอลเล็ตปลายปีนี้
แล้วติดแฮชแท็กว่า
เพื่อใคร
ไปเข้าเต็มเลย
ค่ะ
เข้าเต็มที่ฝ่ายค้านอภิปรายหนึ่งห้าสอง
รัฐบาลเพื่อใครหัวใจไม่ใช่ประชาชน
ท่านผู้ชมไม่รู้คุณศิริกัญญาไปได้มาจากไหนนะ แต่อันที่หนึ่งเนี่ยมันเข้าเขาเลยเพราะเมื่อวานนี้ การประชุมคณะรัฐมนตรี ที่ประชุม มีมติปรับปรุงกรอบการคลังระยะปานกลางหกเจ็ดถึงเจ็ดหนึ่ง โดยงบประมาณปีหกแปดให้ขาดดุลเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ แสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทตีกลมๆประมาณแสนห้าหมื่นล้าน จากเดิมที่ขาดดุลอยู่ในร่างกรอบเดิมเนี่ย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน ให้ขาดดุลก็ประมาณเพิ่มเป็น แปดแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้าน เพื่อใช้ในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล อันนี้ผมไม่ได้พูดเอง ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเป็นคนพูด
คุณเฉลิมพลเพ็ญสูตรค่ะ
นั่นทำให้วงเงินก็ประมาณปีหกแปดที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยปรับเพิ่มเป็น
สามจุดเจ็ดสองห้าเจ็ด ล้านล้านบาทจากเดิมที่กำหนดเอาไว้
จากเดิม
สามจุดหก ล้านล้านบาท
ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณจุลภาอมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังซึ่งดูแลเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ตอบคำถามนักข่าวว่าไอ้ที่ตั้งงบแบบนี้ขาดดุลเพิ่มและกรอบวงเงินก็ประมาณหกแปดเพิ่มมีนัยยะอะไรไหม เอาไปทำโครงการอะไร คุณจุลพันธ์ได้ตอบที่ทำให้เรารู้ทันที
เดาไม่ได้จริงๆหรอไม่รู้จริงๆหรอ
รู้ ก็ทำดิจิทัลวอลเล็ตไง ขณะที่โฆษกรัฐบาลอธิบายขยายความถึงเหตุผล
คุณชัยวัชรงค์ค่ะบอกว่าการปรับกรอบการคลังระยะปานกลางเนื่องจากขณะนี้เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตและต่ำกว่าการเติบโตตามศักยภาพดูจาก
อืม
จี ดี พี ปี หกเจ็ด ขยายตัวที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
และ
ไตรมาสสี่ปี หกหก จี ดี พี ก็หดตัว ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสามของปี หกหก
ประกอบกับ
เศรษฐกิจไทยเผชิญกับปัญหาทั้งภายในภายนอกประเทศอย่างเช่นปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ปัญหาการชะลอตัวของเศรษฐกิจช่วงต้นปี หกเจ็ด ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่มันสูงจนกระทบกับการบริโภค
อืม เพราะฉะนั้น
รัฐบาลจำเป็นต้องดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อการฟื้นตัวและการขยายตัวของเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจขยายตัวสูงกว่าค่าเฉลี่ยและสูงกว่าอัตราการขยายตัวตามศักยภาพ
คือ ถ้าเกิดตัด เหตุผลว่าปรับกรอบงบประมาณปีหกแปด
ค่ะ
เอาเหตุผลเรื่องการทำดิจิทัลวอลเล็ตมาใส่เหตุผลเดียวกันเลย สังเกตไหม
ค่ะ
เออกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ข้อที่หนึ่งเนี่ยน่าจะยืนยันและตกลงจะใช้เงินจากงบประมาณปีหกแปดเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้าน แต่ยังขาดอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น จะมีอีกสองตัว ถ้าฟังจากคุณศิริกัญญาบอก ออกงบกลางปีหกเจ็ด ขยายเงินชดเชย ชดเชยขาดดุลเพิ่ม แต่ถ้าไปฟังจากทางด้านผู้เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยท่านผู้ชม มีความเคลื่อนไหวก็คืองบประมาณปีหกเจ็ด ปลัดกระทรวงการคลังลวรณแสงสนิทน้องไบร์ท
ใช่ค่ะคือคุณลวรณบอกว่ามันจะมีหลายโครงการที่ใช้จ่ายไม่เต็มวงเงินงบประมาณที่ได้รับอนุมัติไป
เพราะมีเวลาเหลือใช้เงินแค่ห้าเดือน
ดังนั้นก็จะโยกวงเงินที่เหลือนี่แหละค่ะ เอามาใช้ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งท่านบอกว่าไม่ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ ถือว่าเป็นวิธีการบริหารจัดการงบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด การโยกเงินที่ใช้ไม่หมดของงบปี หกเจ็ด เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการเรื่องการเงินค่ะ
นั่นก็แปลว่าจะต้องมีการเอาเงินที่ใช้ไม่หมด
ค่ะ
แล้วจะเอามาจากตรงไหนอีกของงบปีหกเจ็ดและสุดท้ายอันนี้เป็นปริศนาเลยยืมเงินธกสเนี่ยจริงไหม
อืม
ตอนเป็นประเด็นปีที่แล้วคือออมสิน
อะค่ะ
รอบนี้จะเป็นธกส คุณศิริกัญญาไปเอามาจากไหนเดี๋ยวต้องตามกันดู แล้วอย่าไปถามวันนี้เลยเพราะถ้าถามจะได้คำตอบว่า
รอวันที่ สิบ เมษายนค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมา